เราก็มาอยู่กันในเกม Top 11 นะครับ นี่ก็จะเป็นการแข่งขันบอล League เนาะ ก็มาเจอทีมที่ เขาสามารถลดประตูได้เสียของ ที่1ของทีม ของ League ผมได้นะ ก็โอเคฮะ อยู่กันในนาทีที่ 9 แล้วก็ นำ 1-0 นะฮะ ใครยิงวะเนี่ย โรเซโซยิงนะ คามาริดโดนทำฟาวล์ลูกนี้ พัทระเข้ามาปั่นฟรีคิก โอ้โห เบิร์ดนกเลยฮะ ก็วันนี้ก็ การแข่งนี้น่าจะเป็นการแข่ง นัดสุดท้ายของวันนี้แล้วนะ เพราะว่า เราแข่งถ้วยไปแล้วนะครับ พลิกมาชนะ 1-0 นะฮะ โอเคคามาริดเรียกใบเหลืองให้2ใบนะฮะ เฉลิมพงษ์มาปั่นทางฝั่งซ้ายบ้าง ก็โอ้โหเบิร์ดนกเหมือนกันฮะ ไม่ค่อย work นะ ผมไม่มีตัวความสามารถพิเศษปั่นฟรีคิกเลยนะครับ ในทีมเนี่ย เพราะว่ามองว่าไม่ค่อยจำเป็นนะ เทยองฮะ ยกมา โลเซโซ คามาริด มาที่รอเบสซี่ ออกมาพัทละตักลูกนี้มา โอ้โห ผมดีมงออกไปนะ ก็เหมือนเดิมครับ ระบบ 4-2-3-1 นะครับ แล้วก็ <coughs> เลือก ตำแหน่งได้แล้วนะ เป็น MC เอามาให้เดยองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวทางเจเรมี่ฟิมปงเนี่ย น่าจะ ให้ฝึก ตำแหน่ง DC แต่ว่าเดี๋ยวรอดูก่อนครับ อันนี้ยังไม่แน่ใจว่าจะฝึกดีไหมนะฮะ แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นเดยองเรียบร้อยฮะ เบอร์ 21 ตั้งแต่ก่อนแข่งนัดนี้แล้วนะ ตั้งแต่แข่งครับตอน 10 โมงกว่าๆละ ล้ำหน้าหรือเปล่า ยังไง ก็พอได้แข่งกับทีมนี้จริงๆก็ต้องบอกว่า เข้าใจแหละครับว่าทำไมที่1ฝั่งตัวเองไม่ ยิงได้แค่ลูกเดียว เพราะว่า คือ เหมือนจะไม่มีอะไรนะ แต่ทีมเขาแน่นมากนะฮะ มันเป็นการแบบพูดอย่างไงพูดไม่ถูกเหมือนแบบ ทีมเขาแน่นนะครับ คือมันยืนแออัดตลอดเลยละมันเลยดูเหมือนเล่นยากไปเลยนะ คามริตออกมาแฟรงกี้เดยองโดนทำฟาวล์ไปแล้วฮะ อย่างน้อยๆเนี่ยเราต้องยิงอ่ะผมขอต่ำๆเลย 3-4 ลูกนะครับผม ต้องทิ้งก่อนอ่ะเพราะผมมั่นใจว่า วันเนี้ยที่1เขาเจอ2ดาวอ่ะผมว่าเขาน่าจะยิงเยอะนะครับ แต่ก็อีกใจก็ภาวนาให้มันแพ้แล้วกันนะ เราก็ได้ขึ้นด้วยนะ อีกอย่างวันนี้ก็ส่งประตู สำรองลงมานะเป็นมาร์คเดอร์สเตเกนเอามาเล่นบ้างต้อง rotation นักเตะบ้าง <laughs> แล้วก็ถอดกองหลังออกไปตัวหนึ่งก็คือ เดลิกนะออกไปก็เป็นอนันตเทพมาเล่นแทน ก็อย่างที่บอกครับมันต้อง rotation บ้างนะเพราะว่าถ้าปล่อยอย่างเดียวคือมันเล่นไม่ไหวฮะ โอ้งานมานะฮะคามาริตเหมือนจะทำอะไรไม่ได้นะแล้วก็ ต้องส่งมิดฟิลด์ holding ลงมานะ ก็ครับตามที่เห็นนะถอดคามาริตออกครับผมแล้วก็ เอา ณัฐวุฒิลงมานะ แล้วก็โลเซโซนะฮะออกไปส่ง ตัว holding อย่างเมียเลมเปียนิดลงมานะครับ แต่ยังดูเหมือนยังไม่ค่อยเข้าท่าเข้าทางเท่าไหร่นะ ในหย่องจ่ายออกมาให้เฉลิมพงษ์ เปิดลูกนี้มาณัฐวุฒิโคกก็ยังไม่คมอยู่ดี ก็เอาอนันตเทพออกนะ เอากองหลังที่สามารถคอสบอลจากแดนหลังได้นะฮะ มาอย่างเดลิกนะฮะ ดักได้ฮะมาที่เดยอง จ่ายมาพัทละ โอ้โหให้บอล เป็นผมอะผมเลือกให้ตัวไกล แสดงว่า AI เกมก็ประมาณนี้ครับ พัทละทุ่มมา เปียนิดออกมาณัฐวุฒิมาที่เปียนิดอีกทีหนึ่ง เปียนิดยกข้ามมายังไง โอเคเปียนิดยิงลูกที่2ให้กับทีมได้แล้วก็ณัฐวุฒิที่เพิ่งลงมาก็เป็นคนแอสซิสต์ด้วยนะ <laughs> ก็ถือว่าโอเคฮะ เหมือนที่เดลิกใจมาเดยองมาที่เฉลิมพงษ์โดนทำฟาวไปลูกนี้ แอนเดอร์เซนนะฮะก็โดนเหลืองที่2เป็นใบแดงไล่ออกไปนะครับ แล้วก็เฉลิมพงษ์ ปั่นลูกนี้ยังไงโอ้โห ไม่ได้ใกล้เคียงเลยนะฮะ ก็ส่งฟาวนายลงมาเล่นเป็นหน้าเป้านะแต่ว่าระบบเล่นจริงก็จะเป็น 460 นะครับเพราะว่า ผมดึง ฟาวนายลงมานะ ฮาริโลวิชลงมาก็ยิงเลยนะฮะ ก็ณัฐวุฒิแอสซิสต์อีกแล้วนะครับ ผมไม่รู้จะมีเตะมุมไหมอ่ะแต่ผมอยากเสี่ยงนะ ณัฐวุฒิฮะยิงออกไปครับ ขอณัฐวุฒิแอสซิสต์อีกสักลูกนึงนะฮะ ณัฐวุฒิออกมาพัทระ ตักลูกนี้มาโอ้โดนสกัดไว้ได้นะ ก็น่าจะเป็นเพลย์สุดท้ายแล้วฮะ เปียนิดฮะให้มาพัทระออกมา ณัฐวุฒิยังไงโอ้ณัฐวุฒิ โดน แย่งไปนะ ก็น่าจะจบแล้วครับที่ 3-0 โอเค ให้สัก 60% แล้วกัน 60-70% นะครับ ว่าทีมค่อนข้างอ่อนนะแต่ว่าพอเล่นจริงๆอ่ะเขาแน่นมากเลย โอเคครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ก็โอกาสยิงก็รู้สึกจะ 60% ป่ะ ใช่ป่ะ 20 จาก 100 เนี่ย shot efficiency 60% นะครับ แล้วก็ผ่านบอลสำเร็จ 80 นะฮะ tackle 16 เขายิงไม่ตรงกรอบเลย โกเราไม่ต้องเซฟเลยนะครับ แล้วก็เราฟาวน้อยนะ ฟาว 5 เองนะครับ เตะมุมไป 11 ฟรีคิกไป 4 นะฮะ เกมเราก็ขึ้นแบบเฉลี่ยเฉลี่ยกันนะ แต่ว่าของเขาเนี่ยจะเป็นเกมรุกแบบปีกขึ้นทางปีกซะมากกว่านะครับ โอเค ก็เดี๋ยวขอดูนัดต่อไปเนาะ โอเค นัดต่อไป ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรฮะ ก็ตอนนี้ก็ขึ้นที่1ชั่วคราวนะครับ บวกมาอีก3ลูกนะ ก็เดี๋ยวต้องมาดูกันนะครับว่า วันนี้นะฮะ เขาเจอกับ นี่ฮะ2ดาว เขาจะยิงเยอะไหม ถ้าผมมีลางสังหรณ์ว่าเขาน่าจะกลับขึ้นมาได้แหละนะฮะ แต่ผมก็ภาวนาให้เขาแพ้นะฮะ เพราะ 4-4-2 ของเขาเนี่ยเป็นแบบ 200 ตัวด้วยนะ คือปีกเนี่ยเข้ามาเป็น inside forward แล้วก็ full back เนี่ยเล่นเป็น เขาเรียกอะไรฮะ invert full back เข้ามานะฮะ เล่นเหมือน แดนกลางอ่ะ ผมเดานะ เกมรุกน่าจะขึ้นจากตรงกลางซะเยอะ ไม่น่าขึ้นที่ปีกนะฮะ เพราะว่าถ้าจัดแผน 2-2-2 แบบนี้ก็คือมันจะทับกันนะ ก็ไม่รู้อะ ถ้าผมว่านั่นแหละ ผมก็ภาวนาให้เขายิงไม่ถึงผมแล้วกันฮะ อย่างน้อยๆก็ขอให้ต่ำกว่า3ลูกถ้าชนะ แล้วก็ถ้าดวงดีหน่อยก็ให้เขาพลิกแพ้ เราก็จะ ขึ้นที่1แบบสบายใจนะฮะ แล้วก็เราไปตัดแต้มกับเขาอันนัดสุดท้ายเลยนะ นี่นะครับ ก็เป็นการดีครับ เพราะว่านัดปิดฤดูกาลเนี่ยเล่นบ้านผมนะครับ ถ้านัดนี้ผมชนะได้นัดปิดฤดูกาลเล่นในบ้าน คิดว่าน่าจะ สบายอยู่นะ โอเคฮะ ก็ประมาณนี้ครับ ก็น่าจะเปลี่ยนแค่ตำแหน่งเดียวนะในความรู้สึกผมนะครับ ไม่เสี่ยงดีกว่า ผมไม่อยากถอดหน้าออกสักตัวนึงนะ แต่แบบยังไม่รู้จะถอดใคร <laughs> คำเดียวเลย เพราะว่ามีตัวที่ต้องการเล่นอย่างตัวเนี้ย ผมซื้อมาเนี่ย แทบไม่ค่อยได้ลงเลยนะ เหมือนจ้างมาเปลืองค่าเหนื่อยเปล่าๆนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ เพราะจริงๆอ่ะใจอยากโรเตชันมากนะจริงๆ แต่ก็ประมาณนี้แหละครับ ขอเล่นแบบไม่เสี่ยงดีกว่า อีกอย่างหนึ่งที่เลือกส่งณัฐวุฒิลงมาเนี่ย คือแม่งยังไม่ยิงประตูในลีกเลยนะ มีแต่แอสซิสต์2นะครับ ฟอร์ม8 แล้วก็มาดูฟอร์มเดยองกันนะฮะ แมตช์ที่ผ่านมา ก็ฟอร์ม8อีกแล้ว ตัวนี้ถือว่า ดีฮะ รู้เรื่อง work ครับ เพราะจริงๆเอาคามาลิตมาเล่นก็จะได้ปั้นด้วย แต่ว่า เหมือนจะไม่ค่อยได้เล่นนะ แล้วก็เดี๋ยวก่อนจากให้ดู การแข่งเมื่อเช้าเนาะ ก็ตอนแรกอะฮะ นี่นะฮะ เราเจอในระดับที่ 60 กว่านะฮะ แต่ วันนี้นะครับ ดูเมื่อเช้าเขาไปฟิตมาฮะ ไปเซ็นตัวยืมมั้งผมเรียกตัวยืม ดูฮะ โอ้โห เซ็นตัวนี้มาตัวเดียวขึ้น 80 กว่า นะครับ แล้วดูเขาจัดทีมมาเจอผมสิ 4312 คือเขากะพลิกเอาเข้ารอบเลยฮะ โชคดีว่าเราก็ เล่นในบ้านนะฮะ แมตช์นี้ก็ชนะไปได้นะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปถัดไปฮะ